สวัสดีครับเพื่อนๆเรามาลงวอลคลาส4กันอีกแล้วนะครับ2 ทุ่มนี่โดน อาธรรมมาเยอะมากๆครับผมโดนจัดหนักจัดเต็มไปครับผม
จัดหนักจัดเต็ม อืม
ตอนนี้ก็เรามาดูกันว่าเที่ยงคืน เขาจะมาหรือเปล่านะครับ
โอ้
ไม่มีครับผม
โหมาไม่มีคนเลย
ไม่มา ครับไม่มาเลยครับ
น่า น่าจะไม่มาแล้ว
อืมเรียบร้อย
ใช่ผมว่าไม่น่ามาละ
จบแล้ว
อยากให้มา
พอดียาผมหมดพอดี กดกำจัดไป
อยากให้มาลุม หน่อยครับ
จบแล้ว
อืม
อ้าย
จบแล้วมันจบแล้ว เออ อดหลับอดนอนมาทำอะไรครับเนี่ย
ก็ ก็เซ็งก็เซ็ง
เต็งเรียง
เออ ไอ้รอบ2 ทุ่มกูจะได้เล่นก็ไม่ได้เล่นไอ้รอบที่กูจะเล่นก็ หมดเวลาสนุกแล้ว
อืม จบปั้นเลยไหมล่ะ
เฮ้ยผมเพิ่งกดช็อค
จบปั้นเลย
ไม่มีคน
ไปเอง
เอาเหรอโอเค
ผมเพิ่งกดช็อคไปเองขอแบบประมาณแป๊บแป๊บหนึ่งแล้วกัน
อ๋อกดช็อกแล้ว
ก็ ก็บัฟอีกที
ปรับอีกทีเลยแป๊บหนึ่ง
บัฟผม
เบิร์ดวิ่งทำไมตอนเนี้ย
อืม
ประตูเปิดวิ่งหมดแล้วนะ เบิร์ดเอ้ยเสียรู้แล้ว
ไม่โม้
มันลั่นมันลั่นอยู่มันลั่น
มันลั่นหมดเรียบร้อยเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวคอยดูปากคนบอกไม่หมดนะป่ะดูกัน
เฮ้ย
เอ้ยไปได้แป๊บเดียวได้แป๊บเดียวได้แป๊บเดียว
เอาไม่หมดแล้วน่ะ ไม่หมดแล้วน่ะ
หมดยังเบิร์ด
หมดพี่
หมดยัง
ไม่หมดเลย
มันยังไม่หมดว่ะ เออจริงว่ะเฮ้ย
จริงจริง
นี่ขนาดไม่ได้กดอะไรเลยนะครับเนี่ย
อี ไม่ต้องกดแล้วไม่มีคนเลย
มนทินเม็ดเดียวก็พอ เล่นกันอย่างเงี้ย
เฮ้ย
โอ้โหเอ้ย วิ่งเข้าบ้านเลย
มนทินเม็ดเดียวนะครับ
เป้าหมายคืออะไรวะเนี่ย
เป้าหมายมันทำอะไรวะ
เออนั่นดิ
ได้ยินอะไรไหมครับมนทินเม็ดเดียวนะครับ
หนูตัวแสบเออรวมได้แล้ว รวมไป บิ๊กสมอล
อย่างที่ ว่าแหละแม่งมนทินเม็ดเดียวก็เล่นได้เหมือนกันนะเนี่ย
อืม อ่ะอ๋อ ใครวะเนี่ย
ถ้าตามภาษานักเลง
เบื่อโว้ย
ถ้าตามภาษานักเลงก็เหมือนแบบมาต่อยเขาแล้ววิ่งหนีอะ ต่อยเสร็จแล้ววิ่งหนี
เบื่อโว้ย
เบิร์ดวานพี่
เบื่อกินไก่แล้วเว้ยเกากินแล้วเว้ย
โอ้ไปแล้วไปแเอ๊ะเขาวิ่งไปไหนกันวะ
มันมีอะไรให้น่าวิ่งวะในบ้าน
เอออ้าว
อ๋อ
อะไรอ๋ออะไรพี่
ไอตอน
ว้า
2 ทุ่มอ่ะผมลืม
ว้า
ฟื้นฟูอ่ะ 99
ว้า โอ้โห โอ้โห
ลืมฟื้นฟู 99 คืออะไร
อ๋อเลยแตกใช่ไหม
เกิน
คืออะไรครับฟื้นฟู 99
ก็ไม่แน่
เกิน ว้า
กล่องไง
มนทินเม็ดเดียวก็เล่นได้กันนะเนี่ย
อ๋อ
เขาบอกว่าคันว่ะเพื่อนๆเขาบอกว่าคันว่ะ
ใคร ใครบอกว่าใคร
พี่หมัด เนี่ยมาที่บ้านเลยพี่หมัดโนหนึ่งเขาบอกว่าคันน่ะ
ไม่เอาไม่เอาผม
โอ้
แล้วผมมีแค่มนทินเม็ดเดียวผมทำอะไรเขาไม่ได้ตอนนี้
ไปเถอะไปเถอะ
จริงไหมพี่
ผมไม่เล่นอ่ะ
มาพี่คนนี้แหละ
เฮ้ย
ไม่ประเด็นคือผมไปไหนไม่ได้ตอนเนี้ย
อ๋อ
เออโอเค
มันล็อกผมอยู่
เอา
อืมอ่าร่วงไป
เนี่ยคุณจะไม่ช่วยผมจริงๆใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวอะไรพี่
เนี่ยอยู่ที่เนี่ยผมมีแค่มนทินเม็ดเดียวเอง แล้วผมก็คงไม่คิดจะกดอะไรด้วยตอนนี้มันไม่คุ้มค่าเลย
อืม บอกว่าคันเหรอโคตรคันเลยเฮ้ย
เนี่ย ถามที่โอ้โหไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้วโอ้โหเกินล็อกแบบนี้กูจะรู้นะเนี่ยในบ้านเนี่ยในบ้านเนี่ยมาเอาทีดิ
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไป
เนี่ยผมอยู่ เฮ้ยจะร้องไห้แล้วเนี่ยมึงจะทำงี้กูดิวะ
เฮ้ย
ร้องจริงนะเนี่ย
อืม
ดูดิ
อืม
โอ้โหโอ้ยอย่าทำอย่างนี้ดิ
อยู่ไหนแล้ว
อืม
เนี่ย ผมอยู่เนี่ยมันล็อกผมอยู่เนี่ยฝ่ามือฝ่ามือ
อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
ฝ่ามือฝ่ามือ เห็นไหมเนี่ยเห็นผมไหมเนี่ยเห็นผมไหมเนี่ย
อืม
ผมไม่เห็น
นี่เดินแม่กำลังหันมากำลังหันมาคุณวิ่งผิดทางแล้ว
อ๋อเจอแล้ว
ไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้
ไหนไหน
นี่
ไหน
ไอ้ที่
ไอ้ตี ตีมัน เออหมุนหมุน
มับ
หมุน
มับเข้าให้ มับ
อื
อืม
ม
มันเป็นก็สนุกกันนั่นเนี่ย
อืม ตายไปนิน
เฮ้ยพัดกูไปไหนวะเนี่ย
เนี่ย ผีปั้นแล้ว
โอ้โหเอาเลยเหรอ
ใช่ปะ เออ ไม่มีคนอ่ะวันนี้ไงนี่ไง มาแล้วมาแล้ว
อย่าพึ่งสิ
มา ไปแล้ว
อย่าพึ่งสิ อย่าพึ่งสิจ๊ะ
ไงนี่ไง
โอ้มนทินเม็ดเดียว
ไงนี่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 
นี่
เอาแล้วเอาแล้ว
ไหนก็
อยู่เวอร์จินสาใด เออครับครับครับ
มนทินเม็ดเดียวก็มันเหมือนกันนะเนี่ย
ปั้นเลยมาปั้นเลยปั้นเลยมาจบเถอะ
มนทินเม็ดเดียวก็มันเหมือนกันนะครับ
มามี่มา มาเบิร์ดมี่
ในบ้านเนี่ยในบ้านเนี่ย
อยู่ในบ้าน
ไม่ต้อง
อะไรวะเนี่ย
การช่วยไหมจะได้ไปช่วย
วิ่งไม่ทัน
เราไม่ได้ตีไกลเลย
ไม่ก็คือจะให้ไปช่วยตีวานเหรอหรือไง
ตีวาน
พี่อยู่ไหนอะมา
เดี๋ยวผมไปช่วยตีแล้วก็มาจบปั้นเลยนะ
ได้ได้
ได้ได้
วอลโคตรน่าเบื่อเลย
เฮ้ย สเต็ปวิ่งอ่ะ
เออ
ปะ
เอา โอเค
ทีเดียว
มันทินเม็ดเดียวแล้วก็
มนทินเม็ดเดียวก็เล่นได้นะครับ
เอาแบ็คก่อนพี่แบ็คก่อนเออเอาล้วง
แวะ
ครับมันทินเม็ดเดียวครับ
นี่คือนี่ผลในการมนทินเม็ดเดียวนะครับ
อืม เอาพี่เอา
จบปั้นเลยเดี๋ยวผมคอยยิงหมัดให้
เออเรียบร้อย ได้
เดี๋ยวผมสะกิดหมัดไป
ได้ครับได้ครับ
damage สุดๆเท่าไหร่ครับ
Damage มนทินเม็ดเดียวใช่ไหมครับ
ไม่ทราบเลยครับ ไม่ ค่อย ยืนในวงฟ้าแล้วเลยไม่ได้ลอง แต่ไม่ได้ลองจริงๆนะเพราะว่า หลังๆอะหลังๆเล่นกลางกันจริงๆนะก็เลยไม่ได้ลองจริง
เอ้ย ใครถามเนี่ยเนี่ย
ๆกินนมนอนครับ
เอ้ย อ๋อ
ถ้า damage เมื่อก่อน ก็18,000 ถึง 19K
พี่เบิร์ดตรงไหนพี่ ตรงไหนเออ
มา ปรับ ปรับ
ไหนลองดม skill ด้วยธนูสิ
ตอน
โอ้โ
ไงพี่
นี้น่าจะ20บวก
ห
มันฟินเม็ดเดียวเป็นไง
มนทินเม็ดเดียวก็แรงเหมือนกันนะครับ
สุดปะ สุดว่ะ
อะไรครับเนี่ย
สนุกนะ
เนี่ยครับประมาณเนี้ยป้องกัน ตอนนี้ 6,200ครับเดี๋ยวผมลอง
อะไรครับ
ป้องกัน 8,000 เดี๋ยวผมขอลองไปลองยืนในวงดูก่อนแล้วกัน
อะไรครับเนี่ยตอนนี้เราอยู่ไหนหรอครับ
เตรียมไปก่อนนะเดี๋ยว
เอ้ย
ถือโอกาสรีวิวเลยก็ได้ปะ
อยู่แมปพันบันใช่ไหมครับเนี่ย
แต่อันนี้ยังไม่ได้มีคัมภีร์โบราณนะ
อืมอืม
โอ้ตีไกลดีกว่าวะเบื่อแล้ว
โอ้โห
เนี่ยครับป้องกัน 9,000 1664
โอ้
โจม 7549
คนเราก็ มาเจออะไรครับเนี่ยเจออะไรครับเนี่ย
ไม่มีคัมภีร์
มาเจออะไรครับเนี่ย
หนุกนะ
บอก เรื่องวะ เอ๊ะเด็กๆมาทำอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวลองนะ วิ่งมาใหม่
โหลมดีครับ
เดี๋ยวลองนูรับ
ไป
อืม
เอาจบแล้ว
ไหนนะลอง
ก็
จบแล้วอ่ะ
อะไร เนี่ยจบกันไวจังครับเนี่ย ยังไม่ได้กดอะไรเลยโชคดีปะ
ของก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลยครับ
ไป
เนี่ยครับ
วันนี้นอนฝันไม่ดีแล้ว
ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
เฮ้ยเราตีบอส